ที่ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมได้จัดพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ เนื่องในวาระครบรอบ สิบเอ็ด ปี ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมค่ะ พุทธศาสนิกชนในจังหวัดนครปฐมและใกล้เคียงนะคะ ได้พร้อมใจกันมาร่วมงานบุญพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศูนย์ เนื่องในวาระครบรอบ สิบเอ็ด ปี ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม โดยภายในงานท่านประธานสงฆ์นำผู้มีบุญทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล และเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนจะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่า โดยกัลยาณมิตรสุนทรินทร์ คุณแม่นวลปราง เด็กชายสราวิน และครอบครัวจันทนา เป็นประธานผ้าป่า ได้นำริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคน จากนั้นคณะประธานผ้าป่าได้นำกล่าวคำถวายผ้าป่า พร้อมทั้งได้น้อมนำผ้าป่าถวายแด่คณะสงฆ์ ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะได้พิจารณาผ้าป่า สร้างความปลื้มปิติใจให้แก่ทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนี้ค่ะ ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช พิธีถวายกองบุญบำรุงยานพาหนะพิธีถวายบุปผามาลา และพิธีถวายไทยธรรม พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพนะคะ ได้ร่วมกันน้อมถวายกองบุญต่างๆ และเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ค่ะ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้พร้อมใจกันมาร่วมสั่งสมบุญ เพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาร่วมกัน สำหรับพิธีทอดผ้าป่าในครั้งนี้ก็เพื่อบำรุงศูนย์ เนื่องในวาระครบรอบ สิบเอ็ด ปี ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม โดยตลอดระยะเวลาที่สร้างศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐมแห่งนี้มากว่า สิบเอ็ด ปี ได้จัดกิจกรรมงานบุญ รวมทั้งโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกมากมาย รวมทั้งนะคะยังได้จัดอบรมพระภิกษุสามเณร จัดอบรมเด็กและเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดี เป็นอนาคตของชาตินอกจากนี้ค่ะ ยังเป็นศูนย์แห่งการรวมใจของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครปฐมและจังหวัดใกล้เคียง ได้มาร่วมทำกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน นับเป็น สิบเอ็ด ปีแห่งความปลาบปลื้มใจนะคะ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ค่ะ งดงามแล้วก็สมบูรณ์แบบนี้ได้ก็ด้วยความสมัครสมานสามัคคีกันของทุกภาคส่วนนั่นเองค่ะ